สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ วันนี้ป้ากำไล ออกมาตลาดริมน้ำค่ะ มาขายพิซซ่า นี่ค่ะ ใส่ แป้งพิซซ่านี่ป้ากำไลทำเองนะคะ ซอสทำเองค่ะ มาถึงตลาดก็เตรียมขายเลยค่ะ นี่มีแฮม มีฮอทดอก มีปูอัด แค่นี้ค่ะ ลูกค้าก็ เป็นเด็กๆนะคะ วัยรุ่น ป้ากำไลขายแค่ถาดละห้าสิบเก้าบาทค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้เลยค่ะ มาถึงก็วุ่นวายอยู่กับการ <laughs> เตรียมของใส่นู่นนี่นั่น ลูกค้าก็มารอค่ะ แล้ววันเนี้ย <laughs> ช่วงกำลังขายดีๆว่ะออเดอร์กำลังมาเลยค่ะ ไฟดับค่ะ อันนี้ อย่าเวียนหัวกันนะคะ ถือมือนึงทำมือค่ะ ตามภาษาค่ะ <laughs> มีมีอะไรก็หอบใส่หอบใส่ไปค่ะ <laughs> สังเกตถาดนะคะ โบราณเหมือนป้ากำไลเลยค่ะ วางใส่ถาดเนี่ยเอาเท้าเอาที่สะดวกเลยค่ะ <laughs> นี่ โป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ใส่ปูอัดเข้าไป ว้าว อันนี้ใส่ชีสแล้วนะคะ เตรียมตัวค่ะ พร้อมอบนี่ออริกาโน เอาละใส่หม้ออบแล้วป้ากำไลใช้หม้ออบลมลมร้อนนะคะ นี่ เสร็จแล้ว ไหวไหมคะโอ้ยเดี๋ยวลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่นค่ะ พอจะได้มาสักวิดีโอนี่วุ่นวายไปหมด <laughs> นี่ค่ะ มีเจ้าตัวน้อยๆยืนรออยู่ด้านหน้านะคะ <laughs> ครับ นี่เสร็จไปคนนึง บางคนชอบแค่นุ่มๆ บางคนชอบกรอบกรอบตามใจลูกค้าเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะห้าสิบเก้าบาท จ้า